เครื่องนี้จบที่ 47,000 เองเหรอ ถูกนะเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับว่า 47,000 เนี่ยมันได้อะไรบ้าง CPU เนี่ยเป็น 13700F ทำไมถึงเป็น 13700F เอาจริงนะครับ CPU Gen 13 Gen 14 percentage ความแตกต่าง gap ความแรงของมันเนี่ย มันแทบไม่ต่างกันเลย 5-10% ประมาณนี้ speed ใกล้เคียงกัน core thread เท่ากัน ทุกอย่างแทบจะเหมือนกันเลย 14 เนี่ย มันเหมือน refresh จาก 13 มาเล็กน้อยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้มายไม่ได้ซีเรียสเรื่อง generation ว่าจะต้องเป็นใหม่สุด 14 เท่านั้น 13 ก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจ ในขณะที่ Core Ultra Generation ใหม่ของ Intel มันยังไม่มา ซึ่ง Core Ultra เนี่ยมันมา Q4 ครับของปีนี้ แต่ไอ Q4 ของปีนี้เนี่ยบอกไม่ได้เลยว่าจะเป็นตุลาปลายตุลาพฤศจิกาหรือธันวานะครับ มันจะมาก็คือไล่ไป i9 ไม่ใช่ i9 Ultra 9 Ultra 7 Ultra 5 แต่ตอนเนี้ยมันยังไม่มา เราก็ยังอยู่กับ Gen 13 Gen 14 ไปก่อนในปัจจุบัน ส่วนเมนบอร์ดเป็นตัวราคาประหยัดด้วยครับ ประมาณ 5,000 ไม่ถึงดี 5,000 ลบนิดหน่อย มันคือ MSI Pro Series สีดำไม่มีไฟนะครับ ไม่เน้นไฟเลยบอร์ดตัวเนี้ย เป็น B760M ตัว Wi-Fi Support RAM DDR5 ด้วย เมนบอร์ดราคานี้นะครับ ได้ชุดภาคจ่ายไฟที่ดี ได้หน้าตาที่โอเค ราคานี้ผมว่าแม่งโคตรคุ้ม ส่วนแรมครับ แรมเป็น PNY XLR8 32 GB bus 6,000 เป็นแรมมีไฟอ่ะ ชุดน้ำครับเป็น ID Cooling FX 240 ARGB หม้อน้ำเราใส่ด้านบนนะครับ จริงๆระยะของหม้อน้ำเนี่ยหายากนิดนึงว่าจะใส่แล้วชิดหลัง หรือใส่แล้วชิดหน้า เพราะว่าชุดน้ำตัวนี้สายยางมันค่อนข้างที่จะยาว ยาวเลยแหละ มันจะยากตอนจัดครับว่าทำยังไงให้สายมันไม่ชนการ์ดจอทำยังไงให้สายไม่ชนกระจก กว่าจะหาตำแหน่งของสายได้เนี่ย ก็ดัดกันพอสมควรเหมือนกัน แต่การดัดผมแนะนำนิดนึง ไอ้พวกท่อพวกสายที่เป็นยางพวกเนี้ยคุณจะบิด คุณจะทำยังไงให้มันไปอยู่ท่าไหนก็ได้ แต่อย่าให้มันหักงอมาก โดยเฉพาะช่วงตำแหน่งของหัว หัวต่อมันจะมีสองฝั่ง ฝั่งแรกอยู่ที่ปั๊ม อีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่หม้อน้ำ พยายามอย่าให้มันบิด อย่าให้มันหักงอมากจนเกินไปครับ เพราะว่าเรามองจากข้างนอกเนี่ย มันจะเป็นสายไนลอนถักหุ้มไว้อีกทีหนึ่ง แต่ข้างในจริงๆ มันจะเป็นท่อยางนะครับมันจะเป็นท่อยางอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่อข้างในมันหักเกินไป มันแตกหัวมันหลุด เรามองไม่เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดัดเวลาจับมันก็ใช้ความระมัดระวังกันนิดนึง การ์ดจอเป็น GALEX 4060 Ti ตัวนี้คือ EX Gamer ครับ EX Gamer จะมีไฟอยู่ 2 ตำแหน่งนะฮะ 2 ตำแหน่งก็คือตำแหน่งแรกจะอยู่ที่สันของขอบการ์ดคำว่า GeForce RTX เซตไฟได้ตามใจชอบ ส่วนอีกตำแหน่งนึงคือต้องแหงนให้ดูนิดนึง มันจะมีไฟเปล่งออกมาที่พัดลมทั้ง 2 ใบ GALEX จะเป็นแบบนี้ซะหลาย ๆ รุ่นเลยกับการ์ดจอนะครับ ก็คือจะมีไฟที่ขอบสันขอบของตัวการ์ดด้านข้าง แล้วก็พัดลม คุณชอบไฟสีอะไรคุณปรับได้เลย คุณชอบ brightness ความสว่างของไฟแบบไหน ปรับลดปรับเพิ่มได้ตามใจชอบ Power supply ด้านหลังครับ ใช้เป็นรุ่นที่ โอ้โหตอนนี้แม่งก็นิยมเหมือนกันนะ ราคามันไม่แพง มันคือ Xigmatek X Power ตัวนี้ 700 วัตต์ ราคาอยู่ประมาณพันกลางๆ ถูกมาก นี่นะครับ เมื่อก่อนใครที่บอกว่า Commix ขายได้ของแพงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวแล้ว เดี๋ยวนี้ Commix มีของถูกๆมาให้เลือกเยอะมากขึ้น จริงๆเราก็ขายอยู่แล้วของถูกๆเนี้ยแต่ไม่ค่อยได้เห็นในเมื่อก่อน แต่ณวันนี้ จะได้เห็นคอมราคาที่จับต้องได้ 30,000 กว่า 40,000 กว่าที่ Commix เนี่ยบ่อยขึ้น เพราะว่า เศรษฐกิจปัจจุบันด้วย สภาพคล่องของ user ด้วยนะครับกำลังซื้อของ user ด้วย ถ้าจะให้หวังเห็นเครื่อง 200,000 กว่า 300,000 กว่าแสนกว่าบ่อยๆ เหมือนเมื่อก่อนที่ Commix คงจะไม่ได้ในตอนนี้ นะครับ ก็จะได้เห็นเครื่องประมาณนี้แหละครับ 3 4 5 6หมื่นบ่อยขึ้น ถามว่าเครื่องแสนสองแสนยังมีอยู่ไหมก็ยังมีครับ แต่ไม่ได้เยอะมากๆเหมือนเมื่อก่อน ก็อ่ะได้เห็นเครื่องราคาแบบไม่แพงมากที่ Commix ก็ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ก็ได้นะครับ SSD ครับเป็น Klevv C910 1 T speed กำลังดี ราคาไม่แพง 1 เทราคาไม่ข้าม 3,000สำหรับ Klevv นะครับ แล้วก็ของดีด้วย แทบจะไม่เจอปัญหาอะไรเลยกับ C910 รุ่นนี้ นะครับสำหรับ Klevv ส่วน SSD Klevv ถ้าเป็นซีรีส์ใหม่รุ่นใหม่ กำลังจะเข้ามาใน เร็วๆนี้ครับ ถ้าไม่ใช่สิ้นเดือนสิงหาปี 2024 นี้ก็จะเป็น กันประมาณต้นหรือกลางกันยาสำหรับ SSD Klevv รุ่นใหม่นะครับ จะเป็น Gen 4 รหัสอะไรหรือจะเป็น Gen 5 รหัสไหน เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งมันทยอยเพิ่มมาแล้วตอนนี้นะครับ อยู่ที่คนนำเข้าแล้วว่าเขาชิปปิ้งมาตอนไหนช่วงไหน อ่ะทีนี้ตัวเคสครับ Sama หรือ Sama 2851M นะเป็น feel ตู้ปลานะครับ ราคา 2,000 ต้นๆ 2,000 กลางๆ ประมาณนี้ feel ตู้ปลาก็คือหน้ากระจก ติดตั้งพัดลมไม่ได้ ฝาข้างกระจก นะครับ ฝาข้างกับฝาหน้าแยกส่วนกัน และฝาหน้าจะตัด curve เป็นโค้งแบบนี้ ทั้งสองด้านเลยทั้งซ้ายและก็ขวา ติดตั้งพัดลมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น feel ตู้ปลาก็คือคุณมองเห็น เครื่องภายในหรือว่าอุปกรณ์ภายในจากหน้าเคสได้ แล้วก็ด้านข้างเคสก็ได้เหมือนกันแล้วแต่สะดวก ผมตอบเผื่อให้ละกัน เคสรุ่นนี้นะครับ Sama 2851M เป็นเคสที่สามารถใส่เมนบอร์ดได้สูงสุดใหญ่สุดแค่ไซส์ Micro ATX เท่านั้น ใส่บอร์ดใหญ่ ATX ไม่ได้ ส่วนชุดน้ำครับ ข้างบนใส่ 3 ตอนได้ครับ 360 ใส่ได้ ข้างล่างใส่พัดลม 120 ได้ 3 ตัวเหมือนกัน นะครับ พัดลมด้านข้างใส่ 120 ได้ 2 ตัว ใส่ 140 ได้ 2 ตัวเหมือนกัน ซึ่งเคสรุ่นนี้ให้พัดลมมาแล้วทั้งหมด 3 ตัวครับ ด้านหลังเป็นแบบดูดออกใบหมุนทิศทางปกติ ส่วนด้านข้างเป็นแบบนี้ครับ วับเป็นแบบ reverse ดูดลมเข้ามา 2 ตัว นั่นก็เท่ากับว่าเครื่องนี้ลมเข้า 2 ลมออก 1 และหม้อน้ำอีก 2 ถามว่าลมเข้าออกเพียงพอไหมเพียงพอแล้วครับ มันยังพอมีช่องมีทางอื่นให้อากาศเข้าอากาศออกได้ นะครับโอเคนะครับ ชุดนี้จบที่ 47,300 กว่าบาท 47340 ประมาณนี้ ราคาขึ้นอยู่กับณตอนนั้นๆ สมมุติคุณสั่งวันนี้ คุณก็อาจจะได้ราคานี้ ถ้าผ่านไปอีกสักอาทิตย์หนึ่งอาจจะแพงกว่าเดิมสัก 300-400 หรืออาจจะถูกกว่าเดิมสัก 300-400 แล้วแต่ครับ SSD บางทีก็ขึ้น100ลง100บางทีแรมก็ขึ้น100ลง100แต่ส่วนไอ้พวกเคส พวกเมนบอร์ดเนี่ยการ์ดจอเนี่ยราคามันไม่ค่อยปรับหรอก มันค่อนข้างที่จะคงที่ แต่พวก SSD กับแรมบางทีก็ลงบางทีก็ขึ้นแรมก็เหมือนกันประมาณนั้นนะครับลองดูแล้วกันนะ เป็นหนึ่งแนวทางนะครับ อีกหนึ่ง guideline สีของไฟจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เลือกใส่เข้าไป บางคนอาจจะไม่ได้ชอบไฟเลยแต่ชอบเคสรุ่นนี้ แล้วทำข้างในเป็นดำหมดก็ได้ เปลี่ยนพัดลมเอาพัดลมไฟออกใส่พัดลมดำล้วนใบพัดลมดำล้วน แรมไม่มีไฟ การ์ดจอไม่มีไฟ ชุดน้ำไม่มีไฟหรือซิงค์ลมได้หมดครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากได้แบบไหน เรามาจินตนาการพร้อมกัน วางสเปคไกล่เกลี่ยสเปคไปพร้อมกันว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ให้มันเข้ามาอยู่ในเครื่องนี้ได้แบบเหมาะสมสมดุลหรือที่เราเรียกกันมาตั้งแต่แรก ๆ ว่า เน้นความ balance ของสเปค Commix เน้นความ balance นะครับ user ไหนใช้งานแบบไหนบอกมา ใครจะเน้นทำงาน ใครจะเน้นเล่นเกมบอกมา มีงบเท่าไหร่อยากได้อะไรเป็นพิเศษบอกมา search Commix Store เลยครับ เจอทุกช่องทาง อยากคุยช่องทางไหน คุยช่องทางนั้นครับ ทั้งโทร ทั้ง inbox ทั้ง Line หรือจะเป็นหน้าร้าน Walk in เราทำส่งทั่วไทยนะครับ ต่างจังหวัดส่ง DHL ทุกออเดอร์ ในกรุงเทพหรือปริมณฑลใกล้เคียงปทุมธานีนนทบุรีอะไรอีกวะ สมุทรปราการบางขุนเทียน เรามีบริการส่งด่วนภายในวันนะครับ ขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน Commix เพื่อนสนิทแตงคอมลาไปก่อน สวัสดีครับ